สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาทุกคนไป solo raid ทำสุคุนะนะครับหรือว่า Malevolent Raid นะครับเป็น raid ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะทุกคนนะถ้าเกิดว่าเราลงผ่านใช่ป่ะมันก็จะได้ของที่เอาไว้ evo สุคุนะนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดร่างสุคุนะให้ดูแล้วกัน พอดีพี่สุ่มได้เป็นร่าง shiny มานะครับนี่จะได้ตัวนี้นะเป็น Cursed Finger นะกับเป็นหน้ากากแมสนะครับก็คือมีโอกาส drop สองอย่างนะครับหรือว่าบางทีก็อาจจะ drop แค่อย่างเดียวนะทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่ทำเรียบร้อยแล้วรอ evo ขึ้น เจ็ด ดาวนะครับอันนี้คือซูคุนะร่าง shiny นะครับทุกคนต้องใช้ Stardust ในการสุ่มนะสามารถหากันได้อยู่นะครับในปัจจุบันในวันที่พี่ทำคลิปนะครับทุกคนโอเคมาสำหรับ raid นี้นะครับก็จะเป็น raid ที่เป็นธาตุไฟนะครับจริงๆเนี่ยสามารถเอาธาตุน้ำไปเล่นได้นะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ขอใช้เป็นเซตแอสตากับ Aizen ก่อนละกันนะแล้วก็มีเดอะเฟียเข้ามาช่วยในการทำ damage นะครับระหว่างต้นเกมยันท้ายเกมนะก็คือเดอะเฟียตัวนี้นะครับทุกคนมันชื่อว่าอะไรวะแอสนอตนะตัวนี้ชื่อแอสนอตจากบีเทพมรณะตัวละครตัวนี้หาจากตู้ Z ได้เลยนะแล้วก็เอ้ยมันต้อง evo นะถ้าจำไม่ผิดเออต้องหาจากเนี่ยครับต้องหาจากตู้ Y ตัวเดอะเฟียตัวนี้นะเดอะเฟียนะครับแล้วก็ evo ขึ้นไปนะครับก็จะกลายเป็นร่างที่พี่ใช้ในการเล่นในคลิปวิดีโอนี้นะสิ่งที่ต้องใช้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมไปสุ่มตู้ Y กันได้เลยนะชื่อว่าเดอะเฟียนะครับทุกคนมาดูเซตกันดีกว่านะครับก็จะมี leader เนี่ยเป็นตัว buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเป็น Attack กับโบนัสเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวเอเลนเนี่ยพี่ไม่ได้วางนะครับเป็น leader buff เฉยๆนะครับใช้ตัวอะไรก็ได้ที่เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ แบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ Speed Wagon นะครับ ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะไอจังนะครับเวล หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับทุกคนใส่ออฟระยะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัว Aizen นะครับทุกคนจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหมือนกันนะครับใส่ออฟลุงนะทุกคนตัวนี้ไว้ฆ่าบอสนะครับแล้วก็แอสตาเป็นตัวต้นเกมของเรานะครับแล้วก็เป็นตัวเปลี่ยนธาตุด้วยนะครับคือแอสตาเนี่ยความสามารถมันสามารถเปลี่ยน monster นะครับจากธาตุอะไรก็แล้วแต่นะครับให้กลายเป็นธาตุ Holy นะครับทุกคนโอเคปะใส่ออฟไฟนะครับจริงๆแอสตาเนี่ยเออเวลเท่าไหร่ก็น่าจะได้นะแต่ว่าขอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วกันนะทุกคนแล้วก็แอสนอตนะครับตัวนี้นะเดอะเฟียนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใส่ออฟระยะ สี่สิบ นะครับประมาณนี้นะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครวางแอร์นะครับตีติด fear นะครับทำ damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าจำไม่ผิดโอเคไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับรายละเอียดแต่ละ wave นะครับพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะเดี๋ยวมาดู setting กันก่อนนะเอ่อเอฟเฟกปิดนะครับ auto skip wave ก็เปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ auto replay ก็แล้วแต่ว่าจะปิดหรือเปิดก็ได้นะทุกคนไป raid ก็จะเป็น raid สีแดงๆตัวนี้นะครับ Malevolent Raid นะครับถ้าพี่อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ raid สีแดงตรงนี้นะทุกคนไปกันเลยนะครับโอเคมาครับผมมาเลยมาแล้วครับเลือกระดับเป็น normal นะครับแล้วก็มาเล่นประมาณบริเวณหน้าบ้านนะครับวางตัวนี้ก่อนเลยนะครับทุกคน Speed Wagon นะครับเหมือนเดิมนะแล้วก็ปรับเป็นคูณสามนะครับก็คือเซตนี้นะครับสำหรับเซตแอสตา Aizen แล้วก็ตัวเดอะเฟียนะครับหรือว่าแอสนอตนะครับทุกคนเราจะมีการปิด skip wave ที่ wave สามนะครับแล้วก็ wave เก้าแล้วก็ wave สิบสามนะครับก็คือถ้าใครจะเล่นเหมือนพี่ก็ต้องปิด skip เหมือนกันนะครับโอเคไหมในช่วงแรกก็มาครับอัพ Speed Wagon นะครับสามครั้งนะ speed jump ได้ทั้งหมดสามครั้งจะอยู่อัปเกรดสี่นะครับทุกคนเหมือนเดิมแหละทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนะจริงๆ raid เนี่ยเอาธาตุน้ำมาเล่นนะเอาตัวละครธาตุน้ำมาเล่นเผลอๆน่าจะง่ายกว่าแต่พี่ขอเอาเซตเป็นแอสตามาเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะมีเซตนี้กันนะ ส่วนเซตธาตุน้ำเนี่ยเดี๋ยวค่อยอาจจะเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะเออเพราะว่าธาตุไฟมันแพ้น้ำเนาะ โอเคจากนั้นครับปรับไปคูณหนึ่งนะครับวางแอสซ่านะทุกคนตรงนี้อ่าแล้วก็ปิด skip wave นะครับนะ auto skip wave ก็ปิดนะครับแล้วก็วางแอสนอตตรงนี้นะทุกคนนี่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยววางตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับแอสนอตนะ โอเค วางประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะจากนั้นนะครับ ปรับไปคูณสามได้เลยนะโอเคปะ ปรับคูณสามได้เลยนะครับอ่าโอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะวางแอสซ่าตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะทุกคนนี่ประมาณประมาณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็รอเงินก่อนนะครับนะวางแอสซ่าตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะใจเย็นๆนะครับ ทุกคนใจเย็นๆนะ ต้องใช้เงินหนึ่งพันเลยนะทุกคนนะมา ไปไปใจเย็นนะครับ ตอนนี้เราวางไปแล้วสามตัวนะทุกคนวางไปแล้วสามตัวนะ โอเค จากนั้นนะครับ วางแอสซ่าตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะทุกคนนี่ที่จะวางแอสซ่าตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับทุกคน จากนั้นนะครับเราจะอัพ speed นะครับทุกคน speed เนี่ยจะไปอยู่อัปเกรดเจ็ดนะครับทุกคน speed จะไปอยู่อัปเกรดเจ็ดเนาะ นี่ครับก็ยังไม่มีมอนหลุดนะ อันนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเล่นประมาณหน้าบ้านเนี่ย map มันไกลกว่ามอนจะเดินมาถึงนะครับ ก็ใจเย็นนะครับสำหรับเซตนี้นะ โอเค มาอัพ speed หนึ่งทีนะทุกคน จากนั้นนะครับทุกคนวางไอจังตรงนี้นะครับนะวางไอจังแล้วอัพไอจังหนึ่งทีนะอย่าเพิ่ง buff นะครับ รออัพไอจังหนึ่งทีนะครับมันจะอัพได้ตอนเคลียร์ wave นะครับโอเคพอขึ้น wave สี่นะครับเปิด skip wave นะครับทุกคนนะแล้วก็อัพตัวนี้นะครับสองทีนะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไอจังนะครับได้สองทีเหมือนกันนะครับ รอเคลียร์ wave นะครับไอจังจะอัพขั้น หนึ่งพัน ได้นะครับนะรอมันขึ้นเคลียร์ wave โอเคนะครับทุกคน wave ห้านะครับตัวนี้จะอยู่สิบเอ็ดเนาะ แล้วก็ไอจังนะครับจะอยู่ห้านะครับแล้วก็เปิด buff ไปเลยนะครับที่ wave ห้านะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว wave หกปรับคูณหนึ่งนะครับทุกคน wave หกปรับเป็นคูณหนึ่งนะ wave หกปรับเป็นคูณหนึ่งแล้วก็อัพตัวนี้นะครับสองที่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับทุกคนตัวนี้นะครับนะสามทีนะ แบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาวางแอสตานะครับนะมาวางแอสตาตามพี่เลยนะทุกคนตรงนี้นะหนึ่งตัวนะแล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับแอสตาทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็คือวาง บริเวณฐานเกิดนะให้มันเปลี่ยนธาตุนะครับทุกคนให้มันเปลี่ยนธาตุนะ นี่ประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้ว wave หกเล่นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็รอขึ้น wave เจ็ดนะครับปรับคูณสามได้นะครับ wave เจ็ดเป็น wave ฟาร์มเงินนะครับ ตัวนี้จะอยู่สิบห้าเนาะเออสิบห้านะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้จะอยู่อัปเกรดเจ็ดนะไอจังอยู่อัปเกรดเจ็ด ที่ wave เจ็ด ต่อไป wave แปดนะครับอัพตัวนี้นะครับนะหนึ่งทีนะ wave แปดนะ แล้วก็ speed อยู่สิบหกนะครับ ไอดอลอยู่เก้านะครับ ไอดอลก็อัพขั้น หมื่นสองพัน ครับฟาร์มเงินให้ได้ หมื่นสองพัน นะ โอเคพอขึ้น wave เก้าปิด skip wave นะครับทุกคนฟาร์มเงินฟาร์มไปก่อนนะเดี๋ยวมัน bug skip นะ อ่ะปิด skip wave ที่ wave เก้านะครับทุกคนแล้วก็มาวางเดอะเฟียนะครับนะแอสนอตนะครับวางประมาณตรงนี้นะนี่มาให้มันติด buff ไอจังนะครับ แล้วก็อัพไปถึงอัพเกรดห้านะครับ อัพขั้น หมื่น ไปเลยนะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ลง speed นะครับหนึ่งทีเนาะอ่าแล้วก็ไอดอลนะครับสองที ฟาร์มเงินให้ได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนประมาณนี้ ตรงนี้เราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่าต่อให้พี่ไม่ปิด skip wave เนี่ยมันก็จะ bug อยู่ดีนะ เพราะนั้นพี่ก็เลยเลือกปิด skip ไปเลยดีกว่านะ ย้ำนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเซตนี้นะครับ อย่ามาบ่นว่าเอ้ยทำไมพี่ปิด skip มันเล่นช้า อันนี้แล้วแต่นะครับนะ ใครมีตัวธาตุน้ำก็เอาไปเล่นนะครับนะ เออแต่ว่าอันนี้จะพูดถึงกรณีคนที่อยากเล่นแบบเปลี่ยนธาตุก่อนแล้วกันนะกรณีอยากเล่นเปลี่ยนธาตุทุกคนเห็นปะล่ะ จากธาตุไฟมันจะโดนเปลี่ยนเป็น Holy นะเห็นปะพอมันเป็น Holy ปุ๊บมันก็โดน As Nodt ตีเข้าสองเท่านะครับเนี่ยเพราะมันเป็นธาตุ Dark มันจะตี Holy แรงขึ้นสองเท่านะครับทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวฟาร์มไปก็เกือบหมดอะฟาร์มไปเกือบหมดเลยนะเออฟาร์มไปเกือบหมดเลย โอเค ตอนนี้ก็จริง ๆ ก็จริง ๆ กด yes ได้เลยนะ จริง ๆ จะกด yes ได้เลยก็ได้กด yes ไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะเงินประมาณ เก้าพัน กด yes ไปเลยนะทุกคน แล้วก็เปิด skip wave นะครับทุกคน wave สิบก็ฟาร์มเงินนะครับ ตัวนี้อยู่ สิบแปด นะ แล้วก็ตัวนี้อยู่ สิบสอง ตัวละหนึ่งทีนะครับทุกคน wave สิบเอ็ด นะครับ ลง speed สองทีนะครับ wave สิบเอ็ด นะ โอเคนะครับ wave สิบสอง ก็ speed สองทีเหมือนกันนะครับ ที่ wave สิบสอง นะ ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะ เซตนี้ต้องใจเย็นนะครับนะ wave สิบสอง ก็ speed สองทีนะครับ เรียบร้อย พอ wave สิบสาม ปิด skip wave เหมือนเดิมนะครับทุกคน เพราะว่าไม่ปิดมันก็ bug อยู่ดีนะครับนะมอนมันเยอะเกินนะ เราฆ่าไม่ทันนะ รอขึ้น wave สิบสาม นะครับทุกคนนะ ปิด skip wave ไปนะครับ auto skip ปิดนะครับ พอ wave สิบสาม เนี่ยตัวเอ่อ speed เราจะ max แล้วนะครับนี่ speed max แล้วนะครับ แล้วก็ The Fear นะครับ อัพไปนะครับนี่นะ สิบห้า เค นะครับ ตัวนี้ก็ สิบห้า เค อัพไปนะครับ ก็คือ The Fear สองตัวนี้จะอยู่อัปเกรดหกนะครับ ทุกคนเห็นปะนี่อยู่อัปเกรดหกนะ ที่ wave สิบสาม นะครับ นี่ก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะครับ ทุกคนฟาร์มเงินไปก่อนนะ ฟาร์มเงินไปจนถึงประมาณ สามสิบ เค นะเออประมาณประมาณ สามหมื่น จนกว่าเราจะมีเงิน สามหมื่น นะค่อยกด yes แล้วกันประมาณนี้เออฟาร์มเงินไปชิวๆนะครับชิวๆนะค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ทุกคนเห็นปะการที่เราวางแอสตาเยอะๆเนี่ยเห็นปะมันจะทำการเปลี่ยนธาตุได้ดีมากเลยเห็นปะนี่นะครับ แต่ก็ยังมีตัวที่เป็นธาตุไฟหลุดมาบ้างนะเห็นปะเนี่ยก็มีหลุดมาบ้างนะ ส่วนสัญลักษณ์สีม่วงๆนะก็คือว่ามันเป็นการติด fear นะติด fear ก็จะทำให้โดน damage แรงขึ้นนะครับ ทุกคนประมาณนี้เนาะโดน damage ของ fear เนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน <laughs> โอเค มาใกล้ได้แล้วล่ะ จริงๆจะกดเลยก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะหลุดไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเค ทุกคนพี่กด yes เลยแล้วกันนะครับ ทุกคนนะ yes ไปเลยแล้วก็เปิด skip wave เลยนะครับ wave สิบสี่ก็นะครับ ลงไอจังนะครับ ให้อยู่อัปเกรดสิบเจ็ดนะครับนี่อัปเกรดสิบเจ็ดไปนะ แล้วก็ The Fear สองตัวนี้อัพเต็มไปเลยนะ สามสิบ เค นะไปเลยนะ แต่ว่ายังไม่ต้องใช้ skill นะครับทุกคน แล้วก็ wave สิบห้าให้ระวัง Aizen ให้อยู่ในระยะ buff นะครับ ประมาณตรงนี้แล้วกันนี่ Aizen ก็จะไปถึงขั้น สองแสน ครับนี่ขั้นนี้นะ Aizen อัพประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคไหมพอ wave สิบหกนะครับทุกคน wave สิบหกนะครับ วางตรงนี้เลย The Fear นะครับ วางไปเลยนะครับนี่อัพเต็มไปเลยนะครับ ก็คือวางบนนี้เลยนะครับสองตัว แล้วก็ตรงนี้อีกสองตัวนะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับ นี่ อัพเต็มไปอัพเต็มไป ประมาณนี้อัพเต็มไปแล้วก็หนึ่งตัวเปิดใช้ skill ผีขอเปิดตัวนี้แล้วกันนะครับ auto skill ไปเลยนะนี่ auto skill ไปหนึ่งตัวนะครับ โอเคจบแล้วทุกคนนี่คือจบแล้ว จบแล้วชนะแล้วทุกคนโอเคปะอันนี้คือจบแล้ว รอขึ้น wave สิบเก้ารอบอสเดินนะครับก็คือจบแล้วนะครับตรงนี้นะ สองตัวด้านหน้านะหรือว่าสี่ตัวด้านหน้าเราไม่ติด buff ไม่เป็นไรนะมันตีแรงอยู่แล้วนะโอเคปะ โอเคสังเกตนะครับไม่มีมอนหลุดนะทุกคนเห็นเปล่าไม่มีมอนหลุดเลยนะนี่วิธีนี้นะแต่จริงๆถ้าเป็นเซตธาตุน้ำอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะเพราะว่าธาตุน้ำมันจะตีเข้าแบบโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนธาตุเนาะทุกคน เอออาจจะเป็นคูลเลอร์หรือว่าเอ่อตัวจากจูเจสึไคเซนมันชื่อว่าอะไรวะพี่จำชื่อไม่ได้ละเออที่มันใช้มีดอีโต้เออพี่จำไม่ได้ละ โอเคเดี๋ยวถ้าบอสเดินก็อัพ Aizen นะครับเต็มไปเลยนะทุกคนรอบอสออกมาก่อนก็ได้เนาะ บอสออกมาแล้วก็อัพ Aizen เต็มไปเลยประมาณนี้ อ่ะโอเคจากนั้นก็รอให้เอ่อให้บอสนะครับอยู่ในระยะของ Aizen นะทุกคน ให้บอสอยู่ในระยะของ Aizen นะตรงนี้ไม่น่าจะหลุดนะเออไม่น่าจะหลุดหรอก โอเคประมาณนี้นะครับก็กด skill ปุ๊บรอบอสก่อนครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะทุกคนเห็นปะอันนี้เห็นวง Aizen ปะ อ่ะบอสเข้ามาแล้วหนึ่งตัวนะเข้ามาแล้วหนึ่งตัว ต้องเข้ามาทั้งหมดนะจริงๆเราสามารถ control Aizen มาก็ได้นะแต่ว่าพี่ขี้เกียจเดินแล้วกัน พี่ก็ขอรอเฉยๆอ่ะตอนนี้บอสเข้ามาในระยะสองตัวแล้วนะครับ รอตัวนี้เข้ามาก็กดใช้ skill ฝั่งขวามือได้เลยนะทุกคนโอเคปะ อ่ะตอนนี้บอสเข้ามาครบหมดแล้วนะครับไป จบแล้วทุกคนนี่จบแล้วนะครับนะ โอเคปะไปลองเล่นกันดูนะครับทุกคนนะรายละเอียดก็ตามหน้าจอได้เลยนะอาจจะดูพี่เล่นก่อนละหนึ่งครั้งนะแล้วค่อยลองเล่นเองนะ ประมาณนี้นะครับก็ให้ตัวนี้มันชนบอสก็จบละ เห็นปะจบแล้วนี่ ตัวนี้ก็ตายช้าสุดเลย เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าอาจจะเป็นตัวธาตุน้ำนะครับเดี๋ยวเอาลองธาตุน้ำมาเล่นให้ดูอันนี้เป็นเซตสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนธาตุก่อนละกันโอเคพี่ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยละกันทุกคนนี่ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยละกันนะครับ โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับห้าร้อยสี่สิบห้าวิก็เอาไม่แย่นะทุกคนไปละบ๊ายบาย